รวมน้ำใจ รวมพลังรักษาชายฝั่ง
น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อน อังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสุชาดานิ่มนวลนะคะ ฝากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามข่าวสารของทางททบห้านะคะ รวมถึงรายการต่างๆย้อนหลังได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้มีหลายเหตุการณ์ที่เราจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่จีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่มีข่าวดีที่บ้านเรา คนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่นแล้วไปอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังโรคนะคะ สิบสี่ วันค่ะ ครบกำหนดแล้วนะคะ ก็จะทยอยกลับบ้านกันในวันพรุ่งนี้แล้ว วันนี้เราจะพูดคุยกับทางโฆษกกองทัพเรือด้วยว่ามีแผนที่จะดูแลคนไทยเหล่านี้แล้วส่งกลับบ้านอย่างไรบ้าง รวมถึงเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ มีเหตุยิงกันอีกแล้วกลางห้างดังที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปมเหตุสังหารเนี่ยมาจากความหึงหวงอดีตภรรยาเก่านะคะ เดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดของเรื่องนี้ให้ติดตามกันด้วย ช่วงนี้ติดตามจากจับประเด็นร้อนรอบวันกันก่อนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งเบรกวันหยุดยาว เก้า วัน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.เพราะวันหยุดปกติก็มากพอแล้วมีความจำเป็นที่จะต้องให้บริการประชาชนอยู่ ขณะที่พันตำรวจเอกมานัสกลีบสัตบุตรรองผู้บังคับการปคม.เปิดเผยว่าจีนได้ประสานกลับมาแล้วว่าจะจัดส่งคณะทำงานมาร่วมติดตามความคืบหน้าในคดีทลายเครือข่ายแม่อุ้มบุญรวมถึงการประสานขอตัวนางสาวณัฐกมลจิตวิชัยผู้ต้องหาตามหมายจับรายที่สิบค่ะที่อยู่ในกลุ่มของนายเจ้าหร่านสัญชาติจีนที่ถูกจับไปเมื่อเดือนเมษายนปี หกสอง กลับมาสอบสวนและดำเนินคดีในไทยขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าขบวนการนี้จะเกี่ยวข้องกับการค้าอวัยวะของมนุษย์หรือไม่ต้องรอทางการจีนตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะที่นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีระบุถึงกรณีที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกลับมาปฏิบัติงานตามปกติแล้วหลังจากที่ลาไปอุปสมบทที่ประเทศอินเดียได้มอบหมายงานเรื่องการให้ข้อเสนอแนะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน ส่วนกรณีของพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาก็ได้มาทำงานแล้วเช่นกันค่ะงานที่ได้รับมอบหมายจะเกี่ยวข้องกับการให้ข้อแนะนำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับเรื่องราวร้องทุกข์แต่ว่าเป็นในระดับเชิงนโยบาย อีกคดีหนึ่งนะคะตำรวจชัยภูมิจับกุมนายโชคชัยกรอบกระโทกสวมเครื่องแบบตำรวจยศสิบตำรวจตรีค่ะถือหนังสือมารายงานตัวกับผู้กำกับการสภ.เมืองชัยภูมิเพื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วก็พร้อมกับเอกสารที่ปลอมแปลงมาแต่ว่าไม่พ้นสายตาของทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ถูกจับกุมคาโรงพักเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเรื่องนี้มีการทำกันเป็นกระบวนการและมีผู้อยู่เบื้องหลังแน่นอนเดี๋ยวจะขยายผลจับกุมต่อไปค่ะ พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะพรุ่งนี้แล้วนะคะที่คนไทยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนกำลังจะได้กลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวพูดคุยกับโฆษกกองทัพเรือในช่วงหน้าค่ะ สิบสี่ วันที่รอคอยนะคะคนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนค่ะที่เดินทางมาจากอู่ฮั่นจะได้กลับบ้านในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะบางส่วนก็ประสงค์ว่าจะกลับไปพร้อมกับครอบครัวที่มารอรับอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีทางกองทัพเรือคอยนำรถบัสไปส่งให้ยังจุดหมายปลายทางที่ประสงค์จะเดินทางไปด้วยนะคะคนไทยทั้งหมดเนี่ยจากการตรวจโรคในเบื้องต้นอยู่ในสภาพร่างกายที่แข็งแรงดีแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีการแพร่เชื้อแน่ๆวันนี้เนี่ยหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แถลงข่าวร่วมกันแล้วก็วางแผนที่จะส่งทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะพาคุณผู้ชมไปไล่ดูทีละลำดับขั้นตอนนะคะว่าจะมีกระบวนการในการส่งตัวกลับอย่างไรบ้างค่ะคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะพร้อมด้วยพลเรือโทธานีแก้วเก้าเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือวันนี้ก็มีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแถลงข่าวถึงความพร้อมที่จะต้องส่งคนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยมาพักอยู่ที่พื้นที่อาคารรับรองสัตหีบครบ สิบสี่ วันแล้วคือ สิบสี่ วันเนี่ยเป็นระยะที่ต้องเฝ้าระวังโรคเป็นระยะของการฟักตัวของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะวันนี้ก็เลยแถลงภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งอาการสุขภาพรวมถึงเรื่องแผนการส่งตัวกลับบ้านด้วยรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าทางกระทรวงได้มีการเก็บตัวอย่างค่ะส่งตรวจนะคะ ในห้องปฏิบัติการและผลที่ออกมาเนี่ยคือเป็นลบทุกคนเป็นลบเนี่ยหมายความว่าไม่ติดเชื้อแต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยนะคะจะต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีเพราะว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าอาการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องดูต่อให้ละเอียดก่อนแล้วก็ค่อยมาประเมินอีกทีว่าจะสามารถปล่อยตัวกลับบ้านได้พร้อมกับเพื่อนๆทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนหรือเปล่านะคะ ส่วนคนไทยที่มีญาติเดินทางมารับด้วยตัวเองค่ะยอดล่าสุดที่แจ้งความประสงค์เข้ามาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด คนเดินทางกลับเอง เก้าสิบสาม คน เก้าสิบสาม คนนี้กองทัพเรือบอกว่าจะมีรถรถที่รับส่งนะคะจัดส่งไปยังจุดต่างๆที่เขามีความประสงค์ที่จะเดินทางไปก็มีหลายจุดเหมือนกันที่จะกระจายกันไปนะคะทั้งสนามบินต่างๆสนามบินสุวรรณภูมิอู่ตะเภาดอนเมืองค่ะแล้วก็จะมีที่สถานีขนส่งหมอชิดมีที่สถานีขนส่งเอกมัยด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยก็พอไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็จะทยอยเดินทางกลับบ้านต่อไปค่ะก็จะเริ่มเดินทางกลับกันในตั้งแต่ เก้าโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูแผนการต่างๆว่าทางกองทัพเรือเนี่ยเตรียมความพร้อมอะไรเอาไว้บ้างที่จะดูแลคนไทยทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะพูดคุยกับทางโฆษกกองทัพเรือนะคะพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเตรียมพร้อมของทางกองทัพเรือค่ะที่จะส่งผู้ที่เดินทางมาจากอู่ฮั่นกลับบ้านตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็มีความพร้อมเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าได้สำรวจผู้ที่จะเดินทางกลับของ ผู้ที่มาเฝ้าสังเกตการณ์แล้วนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยเราได้รับทราบว่าญาติของผู้ที่มาเฝ้าสังเกตการณ์ที่อาคารรับรองเนี่ยประมาณห้า ห้าสิบกว่ารายเนี่ยก็ยืนยันว่าจะมารับนะฮะที่ที่อาคารรับรองที่สัตหีบเลย
ค่ะ อ๋อคือมีบางส่วนที่มารอรับที่ที่นั่นเลย
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง ใช่ก็ยืนยันมาประมาณห้าประมาณห้าห้าสิบกว่ารายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเดินทางกลับไปตามภูมิลำเนาซึ่งก็อยู่ทั่วทั่วทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็เลยสอบถามว่าเขาจะไปที่ไหนกันบ้าง ก็ได้ข้อยุติมาว่าเขาก็จะไปที่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองแล้วก็สนามบินอู่ตะเภาเองก็ไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปที่สถานีขนส่งสายใต้ก็ไปสถานีขนส่งเอ่อของเอ่อ ที่เป็นภาคเหนืออะไรเนี่ยเขาก็ไปฮะไป
ค่ะค่ะ
คือไปทุกที่เนี่ยทางกองทัพเรือเขาจัดรถให้ไปส่งให้หมดนะฮะ
คือไปส่งที่สนามบินเฉยๆไม่ได้ไปส่งที่ภูมิลำเนาใช่ไหมคะ
ครับ ส่งที่สนามบินแล้วก็ส่งที่สถานีรถ
ค่ะ ค่ะ
ขนส่งปรับอากาศที่จะเดินทางไปยังต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะทั้งหมดนี่มีกี่คนคะถ้าเกิดรวมจำนวนที่ไปพักรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาที่ฐานทัพเรือค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบ
ราย
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนกลับมารวมกันที่นี่หมดแล้ว
ใช่ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนคนมีอยู่ท่านหนึ่งที่ที่ตรวจพบว่ามีเอ่อ เอ่อเชื้อโรคไวรัสเนี่ยก็ได้รับการรักษาหายแล้วที่ที่โรงพยาบาลชลบุรีนะฮะก็ตอนนั้นเดินมา
ค่ะ ค่ะ
เอง
ค่ะ
ครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมามีคุณหมอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งไหมคะก่อนที่จะปล่อยตัวให้กลับบ้าน
เริ่มตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อช่วงเช้านะครับเขาก็เก็บเอ่อเอ่อตรวจเลือดตรวจอาการขั้นสุดท้ายนะฮะก็ผลการตรวจก็ไปผ่านที่ห้องแลบก็สรุปได้ว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายเนี่ยนะครับก็มีร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคไวรัสโควิด
ค่ะค่ะ ค่ะ
สิบเก้า แต่ประการใดเลยก็ขอให้ ผู้ที่เป็นญาติมิตรสบายใจได้แล้วก็ขอให้ผู้ที่ ใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยก็สบายใจได้ครับว่าทั้งหมดเหล่านี้เป็นผู้ที่ไม่ได้มี
ค่ะ แข็งแรงแล้ว
ครับไม่ได้มีเชื้อการติดเชื้อโรคแต่ประการใดเลยครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะจะจะเริ่มทยอยส่งกลับตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าพรุ่งนี้
ตอนนี้พรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าเวลาเวลาเก้า
ค่ะ
เก้าโมงเช้านะฮะท่าน เท่าที่เราทราบมาก็จะมีทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้กระจัดผู้ใหญ่ก็คงจะเป็นท่านรองสาธิตก็คงจะมาส่งนะและทางกองทัพเรือก็จัดผู้พระประชาไปไปร่วมส่งครับ
ค่ะ อ๋อค่ะคือวันนี้ทุกคนก็ยังพักอยู่ที่ฐานทัพเรือตามปกติใช่ไหมคะ
ครับ อ่าครับใช่ครับตอนนี้เป็นคืนคืนสุดท้ายของของวันที่สิบสี่นะฮะคืนจะจบตอนเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจทุกคนที่อยู่ที่นั่น
ก็
ดีขึ้น
ทุกคนก็มีความสุขครับเพราะว่าการอยู่ทั้งสิบสี่วันเนี่ยเขาก็
ค่ะ
มีการจัดการนะมีกิจกรรมให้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 มีการผ่อนคลายแล้วก็ มีการดูแล โดยสภาพจิตใจเนี่ยก็มีความพร้อมแล้วก็มีมีความสุขดีทุกคนทุกคนก็มีความหวังอยากจะกลับไปไปบ้านนะฮะก็ทุกคนก็มีความสุขดีครับ
ค่ะ ค่ะส่วนศูนย์ติดตามสถานการณ์ของทางกองทัพเรือก็คือถือว่าปิดศูนย์ไปเลยไหมคะหรือว่าจะต้องเปิดเอาไว้เพื่อสำรองต่อไป
อ๋อก็ก็ต้องก็คงปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์เรียกว่าเป็นเหตุการณ์เล็กๆเท่านั้นเองซึ่ง
ค่ะ
ทางการปฏิบัติของทางกองทัพเนี่ยไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดศูนย์ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วฮะก็ไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะคือถ้ามีการแพร่ระบาดอีกจากที่จีนแล้วต้องไปรับคนไทยมาที่ฐานทัพเรือสัตหีบก็ยังพร้อมรับมามาเฝ้าระวังโรคอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็กองทัพเรือพร้อมเสมอที่ไหนที่ประชาชนมีความเดือดร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
กองทัพเรือก็พร้อมที่จะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ช่วยเหลือคนไทยเป็นอันดับแรกนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านโฆษกนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โฆษกกองทัพเรือนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้เห็นบรรยากาศการส่งคนไทยจากอู่ฮั่นกลับไปแล้วทุกคนก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติได้นะคะทีนี้มาดูเรื่องกระบวนการรักษากันหน่อยตอนนี้ทีมแพทย์จากทั่วโลกค่ะก็พยายามที่จะระดมสมองการหาวิธีกระบวนการรักษาที่จะไปยับยั้งไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ได้นะคะก็จะเห็นแนวทางการรักษาที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่ว่ามีอยู่วิธีหนึ่งคือเขาไปใช้พลาสมาหรือที่เรียกว่าน้ำเลือดเนี่ยจากผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อแล้วหายแล้วเอาพลาสมานี้มาใช้กับผู้ที่กำลังติดเชื้ออยู่คำถามคือว่าวิธีการนี้ที่จีนเขาตั้งต้นมาจะได้ผลในการรักษาจริงหรือไม่นะคะวันนี้เราจะพูดคุยนะคะกับศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริวัฒน์เหมจุฑาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาสภากาชาดไทยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ การหาทางรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เหมือนมีข้อมูลที่จีนว่าเขาสามารถใช้พลาสมามาทำการรักษาได้ ตรงนี้ความเป็นไปได้นี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะคุณหมอ
เอ่อจริงๆแล้วการใช้เอ่อพลาสมาหรือว่าส่วนประกอบของเลือดในคนที่หายดีนะครับมามาใช้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยคือข้อมูลเอ่อพอดีได้ได้ติดต่อกับเอ่อ professor ที่จีนนะครับเมื่อเมื่อเช้า
ค่ะ
นะครับก็เอ่อท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วในวิธีการใช้เนี่ยก็คือเอ่อในคนที่หายแล้วนะครับต้องมาตรวจสอบก่อนโดยการมาดูว่าในเลือดของคนที่หายนั้นมีเอ่อเอ่อภูมิคุ้มกันหรือที่เราเรียกว่าแอนติบอดี
ค่ะ
ซึ่งสามารถฆ่าไวรัสได้นะครับอยู่ในปริมาณที่สูงแล้วก็เมื่อมาเปรียบเทียบกับคนที่ป่วยอยู่นะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นเองก็ต้องมีวิธีการที่จะตรวจสอบเอ่อเอ่อความแรงของแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันเฉพาะตัวนี้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอ่อทีนี้ก็มีคำถามมีคำถามหนึ่งนะครับว่าที่ที่ถามไปเอ่อถามว่าแล้วก็ถ้าหากว่าใช้วิธีการรักษาน้ำเหลืองแบบนี้เนี่ยจะมีเกิดผลเสียหรือไม่
ค่ะ
เพราะว่าในทางทฤษฎีนะครับก็คือว่าถ้าหากว่า มีภูมิคุ้มกันเฉพาะไม่ไม่ถึงขนาดแทนที่จะไปช่วยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายมากขึ้นคือทำให้โรคมีความรุนแรงมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าทางทางนั้นก็ตอบมาว่าถ้าหากว่าใช้ระดับภูมิคุ้มกันที่สูงอย่างที่กำหนดนะครับในระดับนี้ก็จะไม่มีผลเสียอะไร
ค่ะ
นะครับ
คือหมาย หมายถึงว่าผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ถ้าเกิดเขาหายแล้ว เราก็ไปเอาน้ำน้ำเหลืองของเขาใช่ไหมคะ
ครับ
คือพลาสมานี่มันคือตัวน้ำเหลืองถูกไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ฮะครับ
ค่ะแล้วก็เอาต้อง ต้องไปหาอีกว่าเขามีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะ จะใช้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อได้หรือเปล่าอีก ไม่ได้หมายความว่าทุกคนใช้ได้
ใช่ฮะ ครับเออในขั้นตอนของที่ประเทศจีนเนี่ยใช้แบบนี้
ค่ะ
นะครับคือคือไม่ได้หมายความว่าเอาน้ำเหลืองจากผู้ที่หายเอ่อแล้วก็ถ่ายน้ำเหลืองมาแล้วก็เอามาให้ได้เลย
อ๋อค่ะ
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าต้องมีกระบวนการที่ตรวจสอบว่าภูมิคุ้มกันที่เอ่อมีต่อไวรัสตัวนี้นะครับเป็นภูมิคุ้มกันจำเพาะและก็ทำลายเชื้อได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่มีภูมิคุ้มกันเฉยๆซึ่งทำลายเชื้อนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ในเชิงข้อมูลทางการแพทย์นะคะ อัตราการหายป่วยจริงๆแล้วเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณหมอ ถ้าเกิดใช้วิธีการนี้
เอ่อที่ที่รายงานที่รายงานของประเทศจีนนั้นก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้ใช้มากนักนะครับคือคือโดยทั่วไปเนี่ยมีใช้แต่ว่าไม่ไม่ได้ระบุเป็นรายงานเอ่อคือคือวิธีการใช้ในลักษณะแบบนี้เอ่อถ้าถ้าจะบอกว่ามีประสิทธิภาพเท่าไหร่อย่างไรเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับอาจจะต้องเอ่อมาดูว่าผู้ที่เอ่อได้รับคือผู้ป่วยนั้นอยู่ในขั้นไหน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อเอ่อแบบไหนนะครับแล้วเอ่อแล้วถึงจะสรุปได้ว่ามันควรจะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีแบบนี้นะครับถ้าที่รายงานมาเป็นผู้ป่วยจำนวนน้อยนะครับไม่กี่รายแต่ว่าก็บอกว่าดูว่ามันน่าจะดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเนื่องจากว่าณขณะนี้เรายังไม่มีวิธีรักษาใดๆชัดเจน
ค่ะ
การที่มีอะไรมานะครับอันนั้นก็ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องมีข้อกำหนดนะครับหรือว่าต้องมีคุณสมบัติของพลาสมาหรือน้ำเหลืองนั้นนะครับว่าจะต้องมีความแรงหรือว่ามีฤทธิ์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ที่สามารถจะเอามาใช้ได้โดยปลอดภัยครับ
ค่ะ ในทางการแพทย์ยอมรับวิธีการรักษาด้วยการใช้พลาสมาแล้วหรือยังคะคุณหมอ
เอ่อวิธีการใช้พลาสมาในระดับนี้นะครับจริงๆแล้วมีการใช้มานานแต่ว่าเป็นการใช้น้ำเหลืองของคนปกติที่เอาไปใช้ทำให้เกิดความเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
แล้วเอาไปใช้ในโรคของคนป่วยนะครับที่ส่วนมากแล้วจะเป็นโรคของภูมิคุ้มกันวิปริต
ค่ะ
นะฮะเช่นโรคพุ่มพวงนะครับ
อืมค่ะ
หรือโรคสมองอักเสบจากภูมิคุ้มกันวิปริตก็เลยเอาเหมือนอย่างที่เราชอบพูดว่าเอาน้ำดีไปขับไล่น้ำเสีย
ค่ะ
นะครับในกรณีอย่างนั้นแต่ว่าในกรณีของเชื้อโรคในลักษณะแบบนี้เอ่อก็เป็นการเอาภูมิคุ้มกันจำเพาะต่อเชื้อโรคตรงนี้เลยนะครับเฉพาะตัวเลยซึ่งอันนี้จะแตกต่างกันกับการใช้น้ำเหลืองเข้มข้นนะครับที่ไปรักษาภูมิคุ้มกันวิปริตนะครับอันนี้เป็นคนละกรณีกัน
ค่ะ ค่ะ อย่างกรณีนี้ถ้าเกิดใช้เกินกว่าที่กำหนดเอาไว้นะคะ ตามแนวทางการรักษาเนี่ย โรคแทรกซ้อนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผลผลเสียค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยคงต้องมีปริมาณที่พอเหมาะนะฮะในในการใช้แล้วก็ส่วนส่วนรายละเอียดต่างๆเหล่านั้นนะครับเอ่อผมคิดว่ายังคงไม่ได้เป็นที่ที่กำหนดชัดเจนเป็นมาตรฐานนะครับแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นที่ที่ผมนำเรียนให้ทราบตรงนั้นเองก็คือว่าเอ่อจะต้องมีความแรงของฤทธิ์ของเอ่อน้ำเหลืองตรงนี้นะครับว่าสามารถ
ค่ะ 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 ที่พอจะไปฆ่าไอ้ตัวไวรัสได้
เอ่ออยู่ที่ ที่ขับนะฮะที่ไตเตอร์ที่เรียกว่าเป็นเป็นความแรงนะครับในระดับเท่าไหร่มากกว่านะครับ
ค่ะ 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 คุณหมอคะล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีข่าวออกมาว่าทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยให้การรักษาผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้วโดยใช้ยาต้านไวรัสเอดส์ตรงนี้เนี่ยประสิทธิภาพนี่ดีดีมากพอไหมคะ
เอ่อเท่าที่เท่าที่สรุปจากประเทศจีนนะครับเอ่อ เอ่อยาต้านไวรัสเอดส์ตรงนั้นเนี่ยคงได้ผลไม่ไม่คงที่
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้ถือว่าเป็นการรักษามาตรฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็การรักษาที่ที่ประเทศไทยใช้ตรงนั้นเนี่ยถามว่าผิดไหมเนี่ยไม่ผิดเพราะว่าผู้ป่วยอยู่ในภาวะอาการหนัก นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการที่รักษา
ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยดีขึ้นจะเกิดขึ้นจากการรักษาด้วยด้วยยากลุ่มนี้
ค่ะค่ะ
นะครับตรงนั้นอาจจะบอกไม่ได้อย่างประเทศจีนก็มีการใช้มานานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่มีการระบาดตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ
ครับฮะขอบคุณฮะครับ
สวัส สวัสดีค่ะ
ข้อมูลในเชิงการแพทย์นะคะก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าการใช้พลาสมาหรือว่าน้ำเลือดเนี่ยมาทำการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ทั่วโลกจะต้องระดมกำลังกันณเวลานี้เนี่ยคือก็ต้องหาทางรักษาให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคค่ะ พูดถึงเรื่องการแพร่ระบาดนะคะยังมีอีกหลายประเทศนอกจากจีนที่ยังน่าเป็นห่วงตอนนี้เนี่ยถึงขั้นมีการประกาศเตือนว่าควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่สิงคโปร์ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยสถานการณ์น่าเป็นห่วงจริงๆ เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ติดเชื้อที่อยู่บนเรือสำราญที่ชื่อว่า Diamond Princess ค่ะ ล่าสุดในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะหาทางแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ แต่คำถามคือว่าทำไมญี่ปุ่นถึงมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มากมายขนาดนี้ วันนี้เรามีรายงานพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เอาไปดูรายงานที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนอกประเทศจีนณเวลานี้ ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากเช่นนี้นะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างหนักหน่วงเลยทั้งเรื่องของการคัดกรองผู้ที่เข้ามาในประเทศ แล้วก็ไปสร้างภาระให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย เวลานี้การคัดกรองเนี่ยทำได้เฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการป่วยกับผู้ที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเท่านั้น ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ญี่ปุ่นเวลานี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย คนค่ะ ส่วนใหญ่ติดเชื้ออยู่บนเรือสำราญ Diamond Princess นะคะ มีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะ นี่คือตัวเลขล่าสุดที่เปิดเผยออกมานะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีผู้ติดเชื้อที่แบ่งเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวจีนด้วยกลุ่มหนึ่งที่เขาเดินทางเข้ามาที่ญี่ปุ่น หรือเป็นชาวญี่ปุ่นเองที่ไปจีนมาแล้วกลับเข้ามาในประเทศก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อกลุ่มที่สองค่ะ เป็นชาวญี่ปุ่นที่ไปจีนไปที่อู่ฮั่นต้นตอของการแพร่ระบาดเลยนะคะ แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาโดยเที่ยวบินพิเศษของรัฐบาล ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหารัฐบาลบอกว่าเป็นกลุ่มที่สร้างความยุ่งยากให้กับรัฐบาลมากๆนะคะ เพราะว่าถูกถูกตรวจพบว่าตอนแรกเนี่ยไม่ติดเชื้อแล้วค่อยๆมีอาการป่วย พอป่วยแล้วเนี่ยเริ่มชัดเจนแล้วว่าติดเชื้อแน่นอนนะคะ ก็ทำให้ต้องมีการไปตรวจซ้ำอีกครั้ง กลุ่มที่สามคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวจีนค่ะใครบ้างล่ะคนที่ไปขับรถบัสนำเที่ยวแล้วก็จะมีคนขับแท็กซี่นะคะพวกนี้เนี่ยไม่ได้ไปจีนเลยแต่เขาไปติดเชื้อจากการไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนจีนที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนเหล่านี้เนี่ยแหละกลุ่มที่สี่ค่ะเกี่ยวข้องกับผู้โดยสารที่อยู่บนเรือสำราญ Diamond Princess นะคะแล้วก็มีผู้ติดเชื้อชาวญี่ปุ่นที่ติดต่อกันเองด้วย กลุ่มนี้เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศแล้วก็ยังไม่สามารถจะติดตามเส้นทางการติดเชื้อได้อีกหลายกรณีหรือบางคนเนี่ยไม่เคยไปจีนเลยนะคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับชาวจีนค่ะนี่คือสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อที่ญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนสาเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนอกจีนเนี่ยเพราะอะไรก็มีการวิเคราะห์ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากที่สุดโดยตัวเลขปีที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาญี่ปุ่นมากกว่า เก้า ล้านคนและในจีนก็มีชาวญี่ปุ่นมีธุรกิจของญี่ปุ่นอยู่มากโรงงานผลิตรถยนต์ของ Honda อยู่ที่อู่ฮั่นก็มีซึ่งนั่นเป็นต้นตอการแพร่ระบาดของโรคด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงนอกประเทศจีนค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่มี plan จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นถ้าเลื่อน flight ได้เนี่ยก็แนะนำให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะเอากลับมาที่บ้านเรากันหน่อยวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลางห้างดังนะคะเกิดเหตุยิงกันคนยิงเนี่ยเป็นผู้ชายไปยิงอดีตภรรยาของตัวเองตำรวจตั้งปมสังหารว่าเป็นเพราะความหึงหวงค่ะคดีนี้นะล่าสุดพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ เป็นคลินิกเสริมความงามอยู่ชั้นที่สี่ในห้าง แห่งหนึ่งนะคะแถวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะก็ได้รับแจ้งเหตุตอนนี้เนี่ยทราบชื่อคนที่ถูกยิงเป็นผู้หญิงคือคุณปิยนุชฉัตรชัยอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นพนักงานอยู่ในคลินิกเสริมความงามแล้วก็คุณวิสาลินี ปั่นอายุ สามสิบ ปีได้รับบาดเจ็บนะคะถูกยิงที่แขนซ้ายค่ะเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทสองพนักงานสาวที่เป็นพยานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดตอนนั้นน่ะอยู่ในห้องข้างหลังพอออกมาเนี่ยก็เห็นสภาพเพื่อนตัวเองเนี่ยคือคุณปิยนุชเนี่ยล้มฟุบไปหลังเคาน์เตอร์แล้วแล้วก็เลือดออกเยอะมากก็ช่วยพยุงแล้วก็แจ้งตำรวจส่วนรายละเอียดส่วนตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้สนิทสนมกับผู้ตายส่วนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะที่เป็นอาสากู้ภัยก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ไปถึงที่คลินิกเนี่ยคุณปิยนุชล้มหมดสติไปแล้วแล้วก็เห็นว่ามีแผลถูกยิงเข้าไปที่ศีรษะ สามถึงสี่ นัดก็พยายามที่จะเข้าช่วยเหลือแล้วแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะทีนี้ความคืบหน้าทางคดี พลตำรวจโทภัคพงศ์ยืนยันว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวแล้วนะคะก็คือนายดนุสรณ์นุ่มเจริญค่ะเป็นอดีตสามีของผู้ตายตรวจสอบย้อนหลังไปใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณปิยนุชเนี่ยพบว่าทั้งคู่เพิ่งจะหย่าร้างกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองแล้วตัวของคุณปิยนุชเนี่ยเอาใบหย่ามาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าอาจจะมาจากความหึงหวงนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นๆทิ้งเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขยายผลกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าทางคดีนี้ค่ะพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามทิศทางข่าวกันค่ะ ทิศทางข่าวพรุ่งนี้มีหลายประเด็นที่ต้องจับตากันนะคะโดยเฉพาะที่โคราชค่ะวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาญาติผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนที่นครราชสีมาส่วนเงินเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บกองทุนก็โอนเงินให้กับทางจังหวัดเรียบร้อยแล้วจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนค่ะยังเหลือหนึ่งคนที่เป็นคู่กรณีก็ต้องรอการสืบสวนก่อน ส่วนพรุ่งนี้นะคะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นำคนไทยกลับบ้านโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีทางกองทัพเรือได้เตรียมสถานที่รองรับญาติที่จะเดินทางมารับคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนกลับบ้านแล้วหลังจากครบกำหนดเฝ้าระวังสังเกตอาการ สิบสี่ วันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการรายงานทั้งเรื่องของการลงทะเบียนการรับบัตรอนุญาตตามขั้นตอนด้วยนะคะและอีกหนึ่งคนยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีเพื่อดูอาการให้แน่ชัดต่อไปค่ะ หมดเวลาแล้วกับจับประเด็นข่าวร้อนคืนนี้นะคะลากันไปด้วยความสวยงามของดอกทิวลิปเป็นหมื่นต้นเลยค่ะอยู่ที่กรุงมอสโกของประเทศรัสเซียวันนี้สวัสดีค่ะ